เอาตัว inner มาปูบนเตียง cot เลยครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Coolcamp Channel นะครับ ช่องบันเทิงของคนกางเต๊นท์เช่นเคยนะครับ วันนี้ Coolcamp Channel เราก็มีเต็นท์มารีวิวให้เพื่อนๆได้ชมกันอีกแล้ว เต็นท์รุ่นนี้เป็นเต็นท์ชื่อว่า Zenheo นะครับ เป็นเต็นท์ที่ วางกับเตียง cot แบบนี้นะครับ ข้อดีของการวางเต็นท์บนเตียง cot แบบนี้นะครับ เวลาน้ำ ไหลผ่านหรือว่าฝนตกเนี่ยมันก็จะไหล ออกด้านล่างนะฮะทำให้เราไม่ต้องไปนอนแช่น้ำ นานๆนะครับ แล้วก็สะดวกสบาย ลุกนั่งง่ายนะครับ การกันน้ำกันฝนก็ดี มุ้งที่ให้มาก็กันแมลงได้นะครับ แต่ไม่ถึงกระถี่มาก จะทำให้มี อากาศถ่ายเทได้สะดวกนะครับ เต็นท์รุ่นนี้ก็กางไม่ยากนะครับ วิธีการกางเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันนะครับ แต่ก่อนไปชมผมรบกวนเพื่อนๆนะครับ กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ให้เป็นกำลังใจกับทีมงานเราด้วยนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้ว เราก็ไปชมกันเลย ไปครับ เต็นท์ Zenheo นะครับจะเป็นเต็นท์ขนาดนอนหนึ่งคนนะครับ เป็นเต็นท์ที่เหมาะสำหรับการกางบนเตียง cot แบบนี้นะครับ มีขนาดภายในอยู่ที่เมตรเก้าสิบห้าคูณหกสิบห้าเซน น้ำหนักนะครับรวมแล้วจะอยู่ที่ สองจุดสาม กิโล วัสดุของตัวผ้านะครับจะเป็นโพลีเอสเตอร์นะครับ ค่ากันน้ำอยู่ที่ สองพัน มิลลิเมตรนะครับ ส่วนตัวพื้นของเต็นท์ก็จะมีค่ากันน้ำอยู่ที่ สี่พัน มิลลิเมตร ตัวโครงเสานะครับก็จะเป็นตัวไฟเบอร์ให้ตัวได้นะครับ มีอยู่สองท่อน ในวันที่ถ่ายคลิปนะครับ ก็ได้จังหวะพอดีที่ฝนตกพอดีเลยนะครับ เราก็ได้ทดสอบตัวผ้าโพลีเอสเตอร์ที่มีค่าการกันน้ำอยู่ สองพัน มิลลิเมตรนะครับ ถือได้ว่ากันน้ำกันฝนได้ดีเลยครับ เต็นท์ Zenheo ตัวนี้ ก่อนอื่นนะครับเราก็ต้องมาประกอบเตียง cot กันก่อนนะครับเตียง cot ที่เราใช้วันนี้นะครับเราใช้เป็นของ เตียงของวิดาริโดนะครับเป็นไซส์ S นะครับไซส์หกสิบห้าคูณเมตรเก้าสิบเซนนะครับ ตัวนี้ของวิดาริโด ค่อนข้างจะแข็งแรงนะครับเพราะว่าผ้าเป็นผ้า ripstop เราก็ต้องมา ประกอบตัวเตียง cot ก่อนนะครับ วิธีประกอบเตียง cot นะครับไม่ยากนะครับเราก็นำตัวตัวนี้เป็นตัวขาอ่า เป็นตัวขาที่จะรับน้ำหนักนะครับเราก็มาประกอบเข้าเลย เตียงของวิดาริโดนี่เป็นตัวตัวนี้เป็นตัวไซส์ S นะครับ ก็เพื่อนๆก็ ไป หาซื้อได้ใน Shopee นะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ ก็ประกอบคานครับ ประกอบคาน เต็นท์ Zenheo นะครับก็สามารถ ใช้กับเตียง cot ทั่วไปได้นะครับที่มี ขนาดไซส์ที่ เมตรเก้าสิบคูณหกสิบห้าเซนนะครับ เมื่อเราได้เตียง cot มาแล้วนะครับเริ่มต้นเลยเราก็ เอาตัว inner มาปูบนเตียง cot เลยครับ อ่า ตัวของเต็นท์ Zenheo นะครับมันจะมีสายรัดไว้รัดกับเตียงนะครับเราคล้องเข้าไปใต้เตียงเลยแล้วเราปรับรัดให้แน่น ครับดึงตึงนะครับ จะสังเกตเห็นนะครับด้านล่างนี้จะเป็นเข็มขัดรัดนะ ดึงให้ตึงครับ แล้วเราก็มาดึงอีกด้านหนึ่ง ปึ๊บ อ่าแล้วก็ดึงให้ตึง โอเคตึงแล้วแล้วเราก็นำเสาครับ ที่เขามีให้มาในชุดนะครับ เสาที่ให้มาจะเป็นเสาไฟเบอร์นะครับ อ่าเราก็ประกอบเสาเลย ประกอบเสาเข้าไปเรียบร้อยแล้ว เราก็นำเสานะครับ ตัว inner ของ Zenheo นะครับ มันจะมี ช่องให้เสียบด้านบนนี้นะครับ เราก็สอดเข้าไปเลย เป็นกากบาทนะครับ แทงทะลุไปเลย ทะลุออกไปอีกด้านหนึ่งนะฮะ พยายามวางให้อยู่ตรงกลางนะครับ โอเค เราก็มาแทง ทะแยงเข้าไปอีก ที่ปลายเสาของตัวเต๊นท์นะครับ มันจะ มีข้อต่อแบบงอๆแบบนี้นะครับ อ่า เขาจะทำแบบงอมาให้เลยเพื่อ ทำให้เรานอน ได้กว้างขึ้นนะครับ อ่า มันจะขยายตัว inner ได้กว้างขึ้น เมื่อเราสอดเข้าไปทะแยงเข้าไปได้อย่างนี้แล้วนะครับ เราก็มาจับที่ปลายเสาครับ พยายามวางให้อยู่ตรงกลางนะครับ อ่า ที่มุมของตัว inner นะครับ มันจะมีตัว แบบนี้ นะครับ ทั้งสี่ด้านนะครับ เราก็เอาปลายเสาใส่เข้าไป ใส่เข้าไปด้านนี้ก่อน ปึ๊บ มาทำอีกด้านหนึ่งครับ เป็นกากบาท เวลาจับเสาครับ พยายามจับปลายๆนะฮะ เสร็จแล้วนะครับ ตัว inner ก็จะได้แบบนี้ ซิปก็ถือว่าลื่นดีนะ ในตัว inner นะครับมันก็จะมี อันนี้ไว้เก็บสัมภาระเนาะ ที่มุมทั้งสามมุม นะครับจะมีอยู่มุมหนึ่งที่เป็น อ่าพลาสติกนะอันอื่นจะเป็น เหมือนมุ้งตะข่ายแต่อันนี้ไว้เป็นพลาสติกเขาออกแบบมาให้สำหรับเหมือนกับว่าเราให้เรานอนตรงหัวตรงเนี้ย แล้วสามารถมองทะลุผ่านออกมาได้ ก็ค่อนข้างจะ ละเอียดนะออกแบบได้ ละเอียดมาก นะครับ เสาด้านบนมันก็จะไขว้กันอย่างนี้ อ่ามันก็จะไขว้กันเหมือนเหมือนเต็นท์ทั่วไปนะครับ ถ้าถามว่าความสูงนี่สูงผมว่าในบรรดาเตียง cot นี่ก็ถือว่าสูงพอสมควรนะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูวิธีการคุม flysheet กันนะครับ เริ่มแรกนะครับเราก็นำ flysheet ออกมานะครับแล้วก็คุมไปเลยครับ โอเคพอเราคุมได้อย่างนี้นะครับด้านในนะครับของตัว flysheet นะครับ เขาจะมี ตีนตุ๊กแกแบบนี้นะครับ เราเอามา พันเข้ากับเสา นะครับ ทั้งสี่จุดนะครับ อ่าเราก็จัดทรงอีกทีหนึ่ง ตอนนี้นะครับเราก็ได้ Zenheo ที่ใกล้เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับเดี๋ยวเหลือแต่ว่าเราจะยึดกับตัวสมอบกนะครับในชุดมันก็จะมีสมอบกมาให้ห้าตัวนะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าวิธีการต่อสมอบกต่อกันแบบไหน ในชุดนะครับก็จะมีสมอบกสีดำมาให้นะครับ เราก็ดึงตัวนี้ครับ สายตัวนี้ ที่มุมนะครับของตัว flysheet เราก็ ตอกลงไปเลย ตอนนี้เราต่อสมอ ครบทั้งหมดสี่จุดแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาตอก ด้านหน้าบ้านเรานะครับ เสร็จแล้วนะครับเต็นท์ Zenheo แบบกางบน cot ตัวนี้นะครับ คุ้มค่าคุ้มราคา เต็นท์ Zenheo นะครับก็จะเหมาะสำหรับสายมอเตอร์ไซค์ biker นะครับ ทุกอย่างก็ดูลงตัวนะครับ จะมีข้อเสียอยู่อย่างเดียวเลยก็คือด้านหลังนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนที่ปิดทึบนะครับ แต่ก็ได้ความเป็นส่วนตัวมานะครับ สำหรับเพื่อนๆนะครับที่สนใจเต็นท์ Zenheo นะครับ สามารถเข้าไปทดลองนอนได้ที่ร้าน Coolcamp Outdoor นะครับ ซอยลาดพร้าว หกสิบสี่ แยก สี่ ตอนนี้เรามีตัวโชว์ให้ทดลองนอนกันแล้วนะครับ เป็นไงกันบ้างครับเพื่อนๆสำหรับเต็นท์ Zenheo ตัวนี้นะครับ เป็นเต็นท์ที่กางไม่ยากเลยนะครับ กางง่ายมาก วัสดุก็เป็นผ้าโพลีเอสเตอร์กันน้ำอย่างดีนะครับ ภายในก็เป็นมุ้ง แบบระบายอากาศได้นะครับ กันน้ำกันฝนดีแน่นอน แล้วก็ที่สำคัญเหมาะสำหรับสาย biker นะครับ สามารถเก็บเล็กพกพาไปสะดวกเลยนะครับ สามารถมาทดลองนอนกันได้นะครับ ทดลองใช้กันได้ที่ Coolcamp Outdoor ซอยลาดพร้าว หกสิบสี่ แยก สี่ นะครับ หรือจะสั่งไปที่ทาง Shopee นะครับ หรือ Lazada ครับ โดยผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่าง หากเพื่อนๆสนใจก็สามารถไปกดตามลิงก์ที่ผมทิ้งไว้ให้ได้เลยนะครับ ก่อนจากกันวันนี้จะรบกวนเพื่อนๆนะครับ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ให้เป็นกำลังใจกับทีมงานเราด้วยนะครับ ว่าครั้งหน้าเนี่ยผมจะเอาเต็นท์รุ่นไหนมารีวิวให้เพื่อนๆได้ชมกันอีกนะครับ รับรองนะครับจะเป็นเต็นท์ที่คุ้มค่าคุ้มราคาอีกแน่นอน สำหรับวันนี้สวัสดีครับ